Let's eat. กินกันได้เลยจ้า ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวสังขยา อืม มะม่วงน้ำดอกไม้ จะให้อร่อยกว่าน้ำดอกไม้ก็คือมะม่วงอกร่องนะคะ อกร่องสวนหรืออกร่องบ้านก็ได้ หอมเหมือนกัน ราชินีมะม่วงก็คือมะม่วงอกร่อง เรายกให้มะม่วงอกร่องทั้งหอมทั้งมัน ทั้งหวาน น้ำดอกไม้เขาหวานอย่างเดียวเวลาสุกนะ แต่เวลาดิบ ยกให้เป็นความเปรี้ยว อืม น้ำดอกไม้ลูกเขาจะโตเรียว อกร่องนี่จะทั้งหอมทั้งมัน อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ หวานอย่างเดียว อร่อยสุดยอดนี่แหละหน้านี้หน้าร้อน หน้าร้อนมาเที่ยวเมืองไทย เทศกาลสงกรานต์ พอเดือนมีนาคมก็ร้อนจัดแล้ว อืม